ที่ดินสวยคลองสิบสองหนองเสือวันนี้นะครับเหลือแค่สามแปลงสุดท้ายนะครับใครกำลังหาที่ดินสวยทำเลทองคลองสิบสองหนองเสือนะครับรีบเข้ามาดูที่นี่ได้เลยนะครับแปลงนี้นะครับก็เป็นแปลงพื้นที่ขนาดหนึ่งร้อยตารางวา มีสามแปลงสุดท้ายเท่านั้นนะครับนี่เป็นแปลงห้านะครับที่เราขายลูกค้าไปแล้วนะครับปรับถมดินให้อย่างสวยงามเลยเห็นไหมครับนี่ถมดินแล้วดูกว้างใหญ่มากเลยนะครับด้านหลังก็จะเป็นสวนนะครับสวนของชาวบ้านอยู่ด้านหลังเป็นวิวสวนแบบนี้นะครับยาวไปด้านหลังเลยแปลงที่ว่างนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูว่าเหลือแปลงไหนบ้างนะครับวันนี้นะครับนี่แปลงหกนะครับแปลงเจ็ดแล้วก็แปลงแปด สามแปลงสุดท้ายในโซน B นะครับเข้าจากถนนมาประมาณสักห้าร้อยเมตรนะครับจากถนนเลียบคลองสิบสอง ขับตรงเข้ามาเลยนะครับเป็นถนนคอนกรีตกว้างเจ็ดเมตรยาวเข้ามาจนถึงที่แปลงนะครับตอนนี้จากทั้งหมดสิบเจ็ดแปลงเหลือว่างแค่สามแปลงสุดท้ายก็จะมีแปลง บี หก นะครับพื้นที่ขนาดหนึ่งร้อยตารางวาหน้ากว้างนะครับก็ที่สิบหกเมตรนะครับแล้วก็ลึกลงไปข้างหลังยี่สิบห้า บี หก นะครับใครต้องการสองแปลงก็ บี หก บี เจ็ด ได้นะครับพื้นที่ขนาดครึ่งไร่สองร้อยตารางวาใหญ่เลยนะครับกว้างขวางเลยนี่นะครับ บี หก บี เจ็ด ว่างอยู่นะครับแล้วก็จะมี บี แปด ตอนนี้นะครับก็จะเป็น บี แปด ก็จะติดกับแปลงใหญ่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับวิวด้านหลังก็จะเป็นวิวสวนนะครับก็เป็นสวนของชาวบ้านนะครับก็ปลูกกล้วยอยู่นะครับก็เป็นที่โล่งๆแบบนี้เลยสวยๆนะครับด้านหลังไม่ติดกับใครเลยก็เป็นแปลงสวยๆใครต้องการที่แปลงใหญ่หน่อยนะครับสองร้อยตารางวาก็จากระยะเสาแบบนี้สวยมากๆนะครับก็อยู่ไม่ไกลจากแหล่งชุมชนใกล้ตลาดนะครับใกล้ตลาดบัวหลวงมี ซี เจ มีเซเว่นนะครับบิ๊กซีแล้วก็อยู่ใกล้ตลาดเจริญกันนะครับก็ของกินของใช้มีเยอะมากนะครับกับตลาดกับข้าวแล้วก็เป็นแปลงที่ดินที่เราโปรโมชั่นพิเศษนะครับเราปรับถมดินให้ลูกค้าด้วยถ้าลูกค้าจองภายในเดือนนี้นะครับแล้วที่สำคัญเหลือแค่สามแปลงสุดท้าย ใครที่ต้องการที่ดินนะครับปลูกสร้างบ้านแวะเข้ามาดูที่นี่นะครับแล้วที่สำคัญที่นี่นะครับโฉนดพร้อมโอนสดได้ผ่อนได้นะครับใครต้องการเงินผ่อนก็ได้ซื้อสดโฉนดเราพร้อมโอนเลยนะครับทุกแปลงที่นี่นะครับนี่นะครับอันนี้เป็นแปลง บี เจ็ด นะครับก็เหลือสามแปลงสุดท้ายรีบหน่อยนะครับอ้าวเดี๋ยวไปดู บี แปด กันต่อ นี่นะครับเป็นแปลง บี แปด บี เก้า มีเจ้าของแล้วนะครับพื้นที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดตารางวา มีเจ้าของแล้วตอนนี้มีว่างอยู่สามแปลงสุดท้ายวิวสวนด้านหลังนะครับด้านหน้าติดถนนคอนกรีตมีคูระบายน้ำไฟฟ้าประปาที่นี่พร้อม แน่นอนครับเหลือสามแปลงสุดท้ายใครจะเป็นเจ้าของตัวจริงรีบเข้ามาดูด่วนนะครับช่วงเสาร์อาทิตย์ผมอยู่ที่แปลงนะครับก็ สามแปลงสุดท้ายนี่รอเจ้าของอยู่นะครับสดได้ผ่อนได้ใครสนใจโทรหาเอกด่วนได้เลยนะครับศูนย์ แปด แปด หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้าครับที่ดินสวยพร้อมใช้สามแปลงสุดท้ายเท่านั้นหก เจ็ด แปดรอท่านอยู่ครับสวัสดีครับ